เทคโนโลยี Virtual Reality นั้นนะคะกำลังจะเข้าสู่ช่วงพีคในปีหน้านี้แหละค่ะ เหตุผลนั่นก็เป็นเพราะว่าอุปกรณ์รุ่นใหม่ๆ ที่รองรับโลกเสมือนจริงนี้นะคะกำลังจะวางตลาดกันอย่างพร้อมหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Oculus Rift และเราก็คงจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ อีกหลายอย่างเลยค่ะ เท่าที่เราทราบตอนนี้ เทคโนโลยี Virtual Reality นั้นกำลังถูกนำมาใช้กับวงการเกม เพื่อเพิ่มอรรถรสให้สนุก และสมจริงยิ่งกว่าเดิมค่ะ โดยมีเกมอย่าง Team Fortress ทู Half-Life ทู และเกมอื่น ๆ ที่เริ่มทยอยรองรับ Oculus Rift ในขณะเดียวกันค่ะ ก็ยังมีธุรกิจอีกหลายประเภท ที่เล็งเห็นประโยชน์ของโลกเสมือนจริง อาจนำไปใช้เพื่อฝึกฝนการผ่าตัดของแพทย์ เพื่อฝึกนักบิน หรือจำลองสภาพแวดล้อมปลายทางก่อนเข้าไปปฏิบัติงานภาคสนามจริงเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีสวนสนุกแห่งใหม่ที่ชื่อว่า The Void เตรียมเปิดตัวกันในปี สองพันสิบหก ในสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสวนสนุกอีกหลาย ๆ แห่งที่เตรียมหยิบเอา Virtual Reality มาใช้เพื่อเพิ่มความสมจริง และพาผู้เล่นไปเปิดมิติใหม่ในโลกเสมือนที่สร้างสรรค์ได้ไม่รู้จบ แต่ความลงตัวของ The Void นั้นไม่ใช่แค่เรื่องของ Virtual Reality ค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาทำออกมาให้เหมือนจริงในแทบทุกสัมผัสที่เรามีจำลองสถานการณ์รอบด้านด้วยเอฟเฟกต์ต่างๆ นับไม่ถ้วน เรียกว่าทำให้ผู้เล่นนั้นเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ The Void นั้นเป็นการผสมผสานแนวคิด สี่ มิติในหลายส่วนค่ะ แถมยังมี Motion Simulator เพื่อจำลองการเคลื่อนไหว เรียกว่า Perfect สุดๆ ค่ะ ที่สำคัญทาง The Void ยังเตรียมจับมือกับค่ายเกมต่างๆ ให้พัฒนาสภาพแวดล้อมภายในเกม มาจำลองอยู่ใน The Void เพื่อนๆลองคิดดูสิคะ สมมุติว่าเราได้อยู่ใน Hay Day หรือได้ขับยานอวกาศใน Star Wars จริงๆนั้นจะสนุกแค่ไหน แต่ในช่วงเริ่มแรกนั้น แต่ละห้องของ The Void จะรองรับผู้เล่นได้ สิบ คน ที่ต้องร่วมมือกันเป็นทีมเพื่อผจญภัยในรูปแบบต่างๆ โดยผู้เล่นนั้นจะต้องสวมใส่เสื้อผ้า ถุงมือ และแว่นครอบตาที่ทำงานผสานกันเพื่อท่องโลกเสมือนจริงในครั้งนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของราคานั้นนะคะ ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะ เจ้าของเขาบอกมาแต่เพียงว่าราคาไม่แพงแล้วก็สามารถจ่ายได้ค่ะ แต่เชื่อเลยนะคะว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องมีสวนสนุกอีกหลาย ๆ แห่งค่ะ ที่หันมาทำอะไรแบบนี้กันอีกเยอะเลยค่ะ เรียกว่าคงรอไม่ถึง หนึ่ง ปีนะคะ เราคงได้สัมผัสแบบจัดเต็มสำหรับ Virtual Reality ที่สมจริงที่สุดเท่าที่เคยมีมาค่ะ แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆจากร้าน Knob Cafe โครงการบ้านสีลมด้วยนะคะสำหรับตอนนี้หมดเวลาอีกแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ